ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สืบข่าวบ้านเฮามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเที่ยวอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬครับ แต่มื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวครับพี่น้องครับ มาพร้อมกับน้องไนลิงโตดื้อๆ ยังเรียกพี่ น้องน้ำตาล และสาวงามเมืองหนองคายครับพี่น้องครับ อันดับแรกสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวตลาดริมแม่น้ำโขง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ สิเป็นจั่งใดนั้น สิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งครับ ไป เชิญครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อก่อนอำเภอปากคาดเนี่ยก็จะขึ้นจังหวัดหนองคายนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะแยกออกมาไปขึ้นจังหวัดบึงกาฬ และส่วนหนึ่งก็จะติดริมน้ำโขงของประเทศลาว และฝั่งหนึ่งก็จะติดอำเภอรัตนวาปีของจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งริมน้ำโขงเนี่ย โดยมากก็จะมีแต่คนน่ารัก อัธยาศัยก็ดีครับพี่น้องครับ
น้อมอัญชุลีวิสุทธินาคา อนันตาเสสา องค์พญาผู้ทรงธรรม สถิตแผ่นพื้นเกษียรสมุทรอันงดงาม เป็นแท่นบรรทมธรรม แด่องค์นารายณ์เทวา
ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นลานพญานาคตลาดริมแม่น้ำโขง พี่น้องก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตลาดแห่งนี้ก็โดยมากก็จะเป็นอาหารการอยู่การกินแบบอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ
กายขาวผุดผ่อง ดังดวงดอกสู่คนสี บันดาลดลชี้ ให้เกิดฟ้าฝนงอกงาม อารามทองทางามดุจดังฟ้าราตรี เศียรพระผู้มีอนันต
ครับพี่น้องครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวริมแม่น้ำโขง พี่น้องก็จะสังเกตเห็นได้ว่า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งประเทศของเพื่อนบ้านเฮาแหละครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งตลาด เพื่อบางทีฟลุกๆ อาจจะได้เลขเด็ด หรือว่าอาจสิมีโชคมีลาภครับพี่น้องครับ
สะเดาะเคราะห์วันนี้บ้านเฮามีบ่มายืนเบิ่งแม่เดียว ไม่ต้องเอามาโยนให้เนี่ย บารมีหลวงปู่ทวดเนื้อว่านของหลวงพ่อ พิมพ์หลังเตารีด ท่านสั่งให้เอามาแจก ให้เอาไปทำอะไร น้ำกินให้หน่อย ผมแนะนำมาเยอะ พูดไปมันจะเสียเวลา ฟังให้ดีเด้อ แล้วมันจะมีประโยชน์ ไปวันนี้ พรุ่งนี้เช้ารับมาสามดอกเด้อ เอาวางข้างโอ่งน้ำกิน บารมีดลจิตดลใจคนในบ้าน ขอให้อยู่ร่มเย็นเด้อ ผมเชื่อ ตั้งแต่ผมเลี้ยงงูอยู่บ้านผม ผมมีอยู่มีกินกะย้อนงูนี่ล่ะครับ เอาล่ะทางเด้อ นอนหลับทำจิตใจให้สบาย นิมิตดี ฝันดี ตื่นท่าน ตื่นเช้าขึ้นมาพากันไปดูก้านธูป ขี้ธูปที่เราจุดเอาไว้บ้างเด้อ ถ้าขี้ธูปก้านธูปไม่ร่วงนะ งอหงิกขายเลขอะไร งวดนี้เสี่ยงเยอะๆ เลย ไม่ใจไว้กับลูกเอา
ครับพี่น้องครับ หลังจากที่พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งตลาด แล้วกะได้เลขเด็ด และอีกจุดหนึ่งอยากพาพี่พาน้องไปเบิ่งก็คือวัดสว่างอารมณ์ หรือว่าวัดถ้ำศรีทน ซึ่งสิอยู่บ่ไกลจากตลาดแห่งนี้ครับพี่น้องครับ จากการสันนิษฐานของวัดถ้ำศรีทน เมื่อก่อนท้าวศรีทนเนี่ยก็จะเป็นบุตรของเจ้าเมืองเป็งจาน ซึ่งเมืองเป็งจานก็อยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ 10 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ ท้าวศรีทนจึงได้ออกติดตามหาเมีย หรือว่ามเหสี ซึ่งมีชื่อว่ามโนราครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นท้าวศรีทนก็ได้มาฮอดจุดนี้ ซึ่งพ้อกันกับพระฤาษีที่มีชื่อว่ากัสสปะครับ จึงได้นั่งคุยกันและฝากโตเป็นศิษย์ของฤาษีกัสสปะ และได้ร่ำเรียนวิชาอาคม จนสำเร็จ จึงได้ทำการลองอาคมโดยการชักดาบออกมาฟันก้อนหินที่ตกใส่มันไป ปานว่าระเบิดนิวเคลียร์ลง ก้อนหินจึงแตกออกเป็นสามเปียง จากนั้นจึงได้ออกเดินทางตามหามเหสี จนว่าพ้อ จึงได้พากันมาครองเมืองเป็งจาน จนสิ้นสมัยของเพิ่นครับพี่น้องครับ
ฝั่งโขงประเทศลาว พวกหนุ่มสาว
ครับพี่น้องครับ จุดที่น้องไนและน้องน้ำตาลกำลังขึ้นไปนี่ก็จะเป็นเจดีย์ที่สร้างด้วยองค์มังกรหลายพันลูกครับพี่น้องครับ เมื่อเฮาอยู่บนเจดีย์มองลงไปก็จะเห็นสระน้ำและต้นไม้สร้างความร่มรื่นให้แก่บริเวณนี้ครับพี่น้องครับ และอีกฟากฝั่งหนึ่งเฮาจะเห็นเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำบนก้อนหินขนาดใหญ่ และมีฮอยแตกแยกคล้ายๆ กับโดนมีดดาบฟัน ซึ่งอาจจะเป็นฤทธิ์ดาบของท้าวสีทนก็ได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างลัดเลาะขึ้นไปเจดีย์อีกลูกหนึ่งครับพี่น้องครับ ซึ่งก่อนเฮาจะขึ้นบนเจดีย์นี้ก็จะมีพญานาคราช หันหน้าไปทางสระน้ำ เบิ่งแล้วกะน่าศรัทธาครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อเฮาขึ้นมาบนเจดีย์แล้ว เฮาก็กราบพระประธาน ซึ่งบริเวณภายในเจดีย์ก็จะมีภาพวาดเกี่ยวกับเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อเฮาขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของเจดีย์ เฮาจะมองเห็นอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ จากมุมสูงได้อย่างชัดเจนครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องเหลียวเห็นเป็นภูเขา นั่นก็จะเป็นเพื่อนบ้านประเทศลาวของเฮาล่ะครับพี่น้องครับ
อัสดงแม่น้ำโขงพาชื่นใจ ธรรมเนียม
สิพาพี่พาน้องลงจากเจดีย์ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็สิเป็นถ้ำของฤาษีกัสสปะครับพี่น้องครับ
ให้เกิกไกลมโหฬาร ให้เกิกไกลมโหฬาร
บรรยากาศในถ้ำเมื่อเข้ามาแล้วพี่น้องสิรู้สึกเย็นบ่ครับพี่น้องครับ ขนาดคนดื้อๆ คือจั่งน้องไนท์นี่ก็เงียบ เพราะว่าน่าจะเกิดแรงศรัทธากับบรรยากาศภายในถ้ำนี่ครับพี่น้องครับ
มาชมเรือไฟฝั่งโขง
ครับพี่น้องครับ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อโตโพตมะ เฮาไปไหว้ขอพรหลวงพ่อโตกันดีกว่าครับพี่น้องครับ
เรือไฟประเทศไทยเราเจริญ ประเทศไทยเรา
เย้ เราจะมาไหว้พระกันเลย
ครับพี่น้องครับ ผมว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ออกเดินทางไปหามัน คือสิบ่มีวันค้นพบครับพี่น้องครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสืบข่าวบ้านเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ